บนโซเชียลมีการแชร์สารพัดข้อสงสัยของการดื่มแอลกอฮอล์เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ 5 ดื่มยาดองเหล้าเสี่ยงตาบอดและเสียชีวิตจริงหรือ
สามารถแชร์ต่อได้ครับ เพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้ แล้วก็เกิดขึ้นเป็นระยะระยะที่อาจจะมีการเข้าใจผิดนำเมทิลแอลกอฮอล์ผสมเข้าไปก็จะทำให้เกิดอันตรายอย่างรุนแรง จะทำให้เกิดการเสียหายทำให้ตาพร่ามัวมองเห็นแสงไม่ได้ หรือการเห็นภาพเป็นสีขาว แล้วก็สุดท้ายก็อาจจะตาบอดสนิทได้ครับ
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงแชร์ต่อได้ แต่ต้องอธิบายเพิ่มนะครับว่ายาดองเหล้าที่มีส่วนผสมของเมทานอลซึ่งเป็นแอลกอฮอล์ชนิดที่ใช้ในอุตสาหกรรมรับประทานไม่ได้ จะทำให้เกิดอันตรายตามมาจนถึงขั้นตาบอดและเสียชีวิตได้ ต้องระวังและพิจารณาให้ดีก่อนจะตัดสินใจดื่มนะครับ อันดับที่ 4 เบียร์มีคุณประโยชน์เหมือนน้ำสมุนไพรจริงหรือ
เป็นข้อมูลที่เป็นจริงนะครับ แต่ว่าอาจจะยังให้ข้อมูลไม่ครบทุกด้าน
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนยังไม่ควรแชร์ต่อนะครับ แม้เบียร์จะจัดเป็นเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของสมุนไพรอยู่เป็นบางส่วน แต่การดื่มมากเกินไปก็อาจทำให้เกิดโทษแทนการได้รับคุณประโยชน์ได้ ต้องระวังด้วยนะครับ อันดับที่ 3 5 เครื่องดื่มห้ามกินคู่กับยาจริงหรือ
จริงค่ะ เพราะว่ายาบางชนิดค่ะ เช่นยาฆ่าเชื้อเมโทรนิดาโซล ถ้าเรากินร่วมกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เกิดอาการข้างเคียงก็คือปวดศีรษะ ร้อนวูบวาบ หรือว่ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนมาก จึงไม่แนะนำให้กินร่วมกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงแชร์ต่อได้นะครับ ยาบางชนิดเช่นยาฆ่าเชื้อเมโทรนิดาโซลหากกินร่วมกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงอย่างคลื่นไส้อาเจียนตามมาได้ ดังนั้นการกินยาคู่กับน้ำเปล่าปลอดภัยและปราศจากอันตรายมากที่สุดครับ อันดับที่ 2 กินทุเรียนกับเหล้าอันตรายไส้ทะลักได้จริงหรือ
ทุเรียนกับเหล้านะครับมีส่วนความเป็นจริงอยู่ว่าเป็นของที่ไม่ควรรับประทานร่วมกัน แต่ว่าเรื่องที่รับประทานร่วมกันแล้วทำให้เกิดแก๊สมากจนกระทั่งไส้แตกเนี่ยคิดว่าไม่เป็นความจริงครับ
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนยังไม่ควรแชร์ต่อ เพราะข้อมูลและคลิปที่แชร์กันไม่สอดคล้องกันเลยครับ โดยปกติถ้าไม่มีบาดแผลที่ช่องท้อง การจะกินอะไรแล้วทำให้ท้องแตกจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้แน่นอนครับ อย่างไรก็ตามทุเรียนกับเหล้าก็ไม่ควรกินคู่กัน เพราะจะเป็นการไปเพิ่มพิษจากเหล้าทำให้เสียชีวิตได้นะครับ และอันดับที่ 1 ดื่มเบียร์ได้ประโยชน์จริงหรือ
เบียร์เนี่ยนะครับมีสารสำคัญจริง เพราะว่าเขามีวัตถุดิบที่เป็นข้าวบาเล่ที่เพาะงอก แล้วก็มีตัว hops ที่เป็นดอกสมุนไพร
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนยังไม่ควรแชร์ต่อนะครับ เบียร์มีสารสำคัญอย่างข้าวบาเล่และฮอปส์และสมุนไพรอื่นๆที่ถ้าหากดื่มในปริมาณที่เหมาะสมก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย อย่างไรก็ตามการดื่มมากเกินไป นอกจากจะเสี่ยงได้รับคาร์โบไฮเดรตสูงแล้ว ยังเป็นอันตรายต่อตับและไตและอวัยวะอื่นๆตามมาด้วย ต้องระวังนะครับ